โอปอล สาวไทยคนแรกที่คว้ามงกุฎ Miss World ให้กับประเทศไทยได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ 72 ปี นั่งอยู่บนเก้าอี้สีทอง ฉากหลังทองอร่ามดูหรูหรา แต่สังเกตดีๆ เก้าอี้นี้เป็นแค่งานสีพ่นทองเท่านั้นทำให้ผมนึกถึงเก้าอี้ของสตง.ขึ้นมา เพราะว่าเก้าอี้ของสตง.นั้นเป็นเก้าอี้ปิดด้วยแผ่นทองคำนำเข้าจากอิตาลีครับ มันจึงทำให้ผมนึกถึงชนชั้นของสีทองในงานตกแต่งภายใน ทองที่เป็นชนชั้นสูงสุดก็คือแผ่นทองคำเปลวครับ เป็นแผ่นทองคำแท้ แบบที่ใช้ในเก้าอี้ผู้บริหารสตง.เรายังใช้กับฝ้าเพดาน ผนัง หรือเฟอร์นิเจอร์หรู มีทั้งทองแท้ แล้วก็ทองเทียม หรือที่เราเรียกกันว่าทองวิทยาศาสตร์ เป็นทองที่สังเคราะห์ขึ้นมา ซึ่งราคาถูกกว่าทองคำแท้มาก แต่ทุกแผ่นก็ต้อง handmade ในการติด ราคาสูงจึงไม่ใช่แค่ค่าของ ค่าแรงก็ระดับราชวงศ์เหมือนกัน กดติดตามเพื่อติดตามเรื่องของงานทองชนชั้นกลาง แล้วก็ทองชนชั้นล่างในงานตกแต่งภายในได้ในตอนต่อๆไปครับ